สำหรับคนที่มีค่าสายตาค่อนข้างเยอะ เยอะนี่ก็คือตั้งแต่ประมาณ ห้าร้อย ขึ้นไปใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
ถ้าเขาไม่อยากได้แว่นที่มันหนา เขาสามารถใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็ทำแว่นตาทับคอนแทคเลนส์ได้ไหมคะ
ทำได้ครับ สามารถทำได้นะครับ
ค่ะ อ่า
คอนแทคเลนส์เนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้ามีสายตาสั้นหรือสายตายาวเพียงอย่างเดียว
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมีสายตาเอียงร่วมด้วย คอนแทคเลนส์สายตาเอียงที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยยังให้ประสิทธิภาพการมองเห็นที่ต่ำ
อืม
เนื่องจากตัวคอนแทคเลนส์เวลาใส่เนี่ยคอนแทคเลนส์จะเป็นชนิดนิ่มส่วนใหญ่ หรืออาจจะเป็นกึ่งแข็งกึ่งนิ่ม
ค่ะ
นะครับคอนแทคเลนส์ถูกออกแบบมาให้หมุนตัวแล้วก็เคลื่อนตัวในตาของเราตลอดเวลา
ค่ะ
เปลี่ยนชั้นน้ำตาที่อยู่ระหว่างกระจกตาของเรากับคอนแทคเลนส์
อืม
ดังนั้นเมื่อเลนส์หมุนการมองเห็นว่าถ้ามีสายตาเอียงเนี่ยก็จะเกิดเราจะเห็นภาพมันแกว่งไปแกว่งมาภาพไหว
อื ม
นะครับแล้วก็ทำให้สมองเนี่ยต้องทำงานหนัก ดังนั้นวิธีแก้ปัญหาที่เหมาะสมก็คือเราจะแก้ค่าสายตาสั้นหรือยาวเนี่ยด้วยคอนแทคเลนส์ถ้าสายตาเยอะๆแล้วเรามาแก้สายตาเอียงกับสายตายาวระยะใกล้กับตาเขซ่อนเลนส์บนแว่นอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเป็นระบบที่ผมปรมาจารย์บัววีใช้อยู่ในปัจจุบันครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วในกรณีถ้าบางท่านรู้สึกว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องใส่คอนแทคเลนส์แล้วใส่แว่นตาไปเลยจบไหมคะอาจารย์
มันก็จบเหมือนกันเพียงแต่ว่าในสำหรับคนที่สายตาสั้นเกินลบห้าร้อยขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีปัญหาก็คือภาพที่เห็นเนี่ยจะเล็กกว่าความเป็นจริง
อืม
นะครับถ้าเกิดสายตาเป็นสั้นเป็นลบแปดร้อยหรือลบพันเนี่ยก็จะยิ่งภาพก็จะยิ่งเล็กลงไปอีก
เล็กลง ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือในกลุ่มบางกลุ่มที่สายตาสองข้างต่างกันเกินกว่าสองร้อยไม่ว่าจะเป็นยาวต่างกันสองร้อยหรือสั้นต่างกันเกินสองร้อยหรือข้างหนึ่งสั้นเกินร้อยอีกข้างหนึ่งยาวเกินร้อยถ้าถ้าต่างกันเกินสองร้อยเมื่อไหร่เนี่ยปกติแล้วเนี่ยตาข้างหนึ่งจะเห็นภาพตาข้างที่สายตาน้อยกว่าจะเห็นภาพใหญ่ขนาดของภาพเนี่ยจะไม่เท่ากันถ้าเป็นสายตาสั้นข้างที่สั้นมากจะเห็นภาพเล็กกว่าข้างที่สั้นน้อยจะเห็นภาพใหญ่กว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ใหญ่กว่า
ถ้าเป็นสายตายาวข้างที่สายตายาวมากกว่าจะเห็นภาพใหญ่กว่าข้างที่สายตายาวน้อยกว่าครับ
อืม แล้วอย่างนี้ค่ะ
วิธีนี้เราใช้คอนแทคเลนส์แก้แล้วก็มาใส่แว่นทับครับ
อืม แต่ว่าแว่นไม่สามารถแก้ไขได้ใช่ไหมคะอาจารย์ ไม่จบ
แก้ได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สำหรับคำถามเกี่ยวกับค่าสายตาเยอะเนาะ สามารถใส่คอนแทคเลนส์ทับแว่นได้หรือไม่นะคะ ลูกค้าก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ISOPTIK นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ